สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเล่นกิจกรรม Summer Event Festival สองพันยี่สิบ กันนะครับ เป็นกิจกรรมของเดือนเมษายน สองพันยี่สิบ นะครับ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่เราจะต้องไปตีมอนหาของรวบรวมไอเทมมาผสมกันมารวมกันมาแลกไอเทมนะครับ โอเค เดี๋ยวอธิบายให้ขั้นขั้นตอนคร่าวๆนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องไปตีมอนเลเวลสามสิบ บวกขึ้นไปนะครับ จะได้ไอเทมรูปขันน้ำนะครับ แป๊บนึงเดี๋ยวผมให้ดูไอเทมนะครับ ไอเทมรูปขันน้ำ drop จาก monster level สามสิบ บวกทุกพื้นที่ใน map นะครับ ตรงไหนก็ได้นะครับ ขอให้เป็น monster level สามสิบ บวกนะครับ แล้วก็แนะนำว่าไม่ควรเอาตัวเลเวลห่างเกินจาก monster เกิน สี่ห้า เลเวลนะครับ ไม่งั้นมันจะ drop ยากนะครับ ประมาณสัก สี่ห้า เลเวลกำลัง drop กำลังดีนะครับ โอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือหยดน้ำนั่นเอง Water สิบ ชิ้น ใช้อย่างละ สิบ ชิ้นนะครับ ขัน สิบ ชิ้น แล้วก็ Water สิบ ชิ้น จะแลกได้หนึ่ง จะแลกของกิจกรรมได้ หนึ่ง อันนะครับ โอเค แล้วก็ไอ้ Water เนี่ย เอาจากไหน เอาจากการดูดแร่นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดไม่ดูดแร่จะไม่สามารถหาหยดน้ำนี้ได้นั่นเองนะครับ โอเค จากนั้นนะครับ เมื่อเรารวบรวมไอเทมครบแล้วนะครับ ให้วิ่งมาที่กลางเมืองครับ ไปที่เมืองแฟริสนั่นเอง ไปครับ ไปครับ เดี๋ยวผมพาไปถึงจุดแลกไอเทมกัน นี่ครับ อยู่ตรงกลางเมืองแฟริสเลย อยู่ตรงบ่อน้ำพุร้อนนะครับ เอ็น พี ซี ชื่อว่าเวก้านั่นเองนะครับ กดคุย แล้วเขาจะมี quest อยู่ตรงนี้นะครับ มีของแลกอยู่ตรงนี้นะครับ ก็กดคุยแล้วก็กด double click เอ้ย กดตกลงข้างล่างนะครับ แล้วก็ใส่ไอเทมจำนวนที่เราจะแลกไปนะครับ ผมมีทั้งหมด ห้าสิบ ชิ้น ผมจะแลกได้ ห้า ชุดนะครับ ไปครับ นี่นะ ได้กล่องมาแล้วนะครับ ห้า ชุด ส่วนอีก ห้า ชุดจะเป็นกล่องของขวัญที่เป็นกล่องไอ้พลุนะครับ ดอกไม้ไฟนะครับ สามารถทิ้งได้เลยก็ได้นะครับ ทิ้งได้เลยก็ได้นะครับ โอเค แล้วก็อันนี้นะครับ คืออันที่เราจะใช้นะครับ Summer Event Festival Box สองพันยี่สิบ ในกล่อง Summer Event Festival Box สองพันยี่สิบ นี้ครับ ก็จะสุ่มได้ Frog Set สองพันยี่สิบ นะครับ เป็นเซตกบปี สองพันยี่สิบ นั่นเอง ได้ทั้งชายและก็หญิงนะครับ โอเค ในแฟชั่นนี้ก็จะมี option ด้วยนะครับ ของแฟร์นะครับ ในส่วนของแฟร์ทั้งหมดจะมี option Critical Damage บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ Attack Speed บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Hit บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในส่วนต่างๆ ก็จะแบ่งจะมี status ให้อีกนะครับ อย่างเช่นหัวก็จะมี Attack บวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Int บวก สิบ นะครับ ที่ชุดก็จะมี Strength บวก สิบ บล็อกใกล้ไกลนะครับ อย่างละ ห้า แล้วก็ที่ถุงมือจะมี เอ ที เอ บวก สิบ และ เอช พี บวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็รองเท้าจะเป็น Dex บวก สิบ ความเร็วบวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทั้งชายและหญิงนะครับ option เหมือนกัน โอเค แล้วก็จะสุ่มได้ผ้าคลุมด้วยนะครับ Clock of พี วี พี เพิ่ม พี วี พี พี วี พี Damage บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สะท้อนความเสียหาย สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ Clock of Root นะครับ เจ็ด วัน เป็นผ้าคลุมบล็อกนะครับ ใกล้ไกลอย่างละ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มโอกาสการ drop ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค แล้วก็ Clock of อี พี นะครับ จะเป็น อี พี บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ กับป้องกันบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะมีกล่องสุ่มปีกต่างๆนะครับ ระยะเวลา สามสิบ วันนะครับ แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้านนะครับ เพิ่มพลังโจมตี พลังป้องกันวิ่งเร็วต่างๆนะครับ ระยะเวลา สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ก็ไปลองสุ่มกันนะครับ ก็จะมีกล่อง spring box ในกล่อง spring box นะครับ จะเป็นกล่องที่เอามาสุ่มอีกทีหนึ่ง จะข้างในจะมีชุดแต่งงานนะครับ ชายและหญิง แล้วก็แหวนวาร์ปสัตว์เลี้ยงเก็บของนะครับ แล้วก็ยา buff ต่างๆนะครับ ยาเพิ่ม เอช พี พลังโจมตีต่างๆนะครับ โอเคนะครับ ในกล่องนี้ก็จะมียาอื่นๆอีกนะครับ อาจจะมียา buff อะไรอีกนะครับ ก็ลองเปิดกันดูนะครับ โอเค ผมได้มา ห้ากล่องนะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดให้ดูเลยนะครับ ห้ากล่อง หนึ่ง สอง สาม เปิดเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค เดี๋ยวผมได้ยามาหมดเลยนะครับ ห้า อัน ก็จะเป็นยา Green Root Beer นะครับ อันนี้เป็นยาเพิ่มความเร็วในการวิ่งมั้ง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ เอช พี บวก หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์อย่างที่บอกนะครับ อันนี้เพิ่ม Attack Speed นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งวัน แล้วก็อันนี้ Water Melon Drink นะครับ ยาเพิ่ม เอ็ม พี แล้วก็อันนี้ก็เป็นแฟอ่าเฟอร์นิเจอร์นะครับ เพิ่มพลังโจมตี สองร้อย นะครับ สิบสอง ชั่วโมง แล้วก็ยา Hot Dog นะครับ เอช พี เก้าเก้าเก้า นะครับ โอเค อย่างที่บอกไปนะครับ ของรางวัลก็จะมีกล่องสุ่มต่างๆ แล้วก็มีแฟชั่นอยู่ข้างในนะครับ ใครสนใจกิจกรรมนี้ก็มาร่วมเล่นได้นะครับ เข้ามาตีของ เข้ามาตีมอนเก็บของไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ได้เท่าไหร่ก็ไปแลกเท่านั้นนะครับ โอกาสดวงดีอาจจะเปิดไม่เยอะนะครับ ได้แฟชั่น ใครดวงไม่ดีก็ใช้เยอะหน่อย โอเค คลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วครับ สำหรับกิจกรรมนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครอยากเล่น ใครอยากได้ของก็เข้ามาเล่นนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบาย สวัสดีครับ